เชิญเที่ยวจังหวัดอุดรเชิญเที่ยวจังหวัดอุดรไปทัศนาจรบ้านเชียงอีกคนไปดูกระดูกของคนไปดูกระดูกของคนละพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานที่ไปดูหม้อลายชั้นดีไปดูหม้อลายชั้นดีนับพันพันปีที่บ้านเชียง น้องประจักษ์นี่เป็นแดนลุ่งเรืองเป็นสีแก่เมืองเรียกแนนสุขาท่านนายกได้พัฒนาท่านนายกได้พัฒนาเป็นแดนสุขาที่เสริมส่งท่านนายกท่านได้ตกลงได้เสริมส่งจะจงทำเสริมส่งจะทงทำเป็นลาผู้นำเทศบาลหัวหน้าเจ้าประชานี่อุดรส้มสืนส้มสืนส้มสืนนี่ถนนสวนหญ้าราบลื่นดอกน้ำจำเป็นงามไปยำข่อยแน่น้องแก่บันอยู่ไปยำแน่แน่น้องแก่บันอยู่เป็นหมอลำขู่บ่แม่นหมอลำซิงลำขู่บ่แม่นหมอลำซิงคือชายผู้หญิงขอเชิญท่านขอเชิญ ท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมื้อนี้มาทรงสการคุณแม่เฮาเพิ่นถึงวางนี้แล้วเขาไทยกะลงเขาทงเพิ่นกะแหงอายุเพิ่นเบิดแล้วมีแต่แท้เฮาขอให้ทุกคนบ่มีโรคมีภัยขอให้ร่ำให้รวยคิดอยากเป็นหยังก็ขอให้ได้เป็นคิดอยากรับรองพี่น้องเฮาอยากเป็นตัวแทนอาคิดอยากเป็นผู้แทนคิดอยากเป็นนายกคิดอยากเป็น ตัวแทนพ่อแม่เฮาเชิญเลยค่ะ ต่อไปภายภาคหน้าพวกเฮาสิเศร้าทุกข์เศร้ายากแล้วละโรคภัยไข้เจ็บมันก็แพ้เฮาแล้วมันไปมาหับมาหายไปเบิดแล้ว เขาเจ้าดองแม่ซวงไปสามปีถอนงานเป็นบอกให้บ่ได้เลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ สละเวลาอันมีขามาส่งสการแม่เฮาแล้วก็มาเบิ่งหมอลำผู้เฒ่าลำอย่าเฝ้าเบาอีหยังเด้อให้แม่อยู่ลำให้ฟังอีกจักปีสองปีสักก่อนจังให้แม่ไปใส่ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ บอกค่ะ โอ้ยอย่าให้ไปเด้ออย่าไปแม่ให้ไปก็บ่ไปได้แม่สิขาบักมันมาเอาแม่ไปเลยอยู่ บักใดมาเอาคุณแม่สิเริ่มใจ
พันห้า สองพัน สามพันหก สามพันหกแปดสิบ
โอ้ยขอบคุณ
ปาดห้าพันพี่น้องเลยสาธุ
อัน นี่แหละค่ะแม่เราไปล่ำแรกเขาเราจนเรามาตั้งตัวได้จนลูก
เมนครับ